สีแดง
ครับ
ถูก
กระสูบครับลุง
เหลือป่ะ ไม่มีเหยื่อ
เหยื่อมีครับเหยื่อปลอมลุง
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเนี่ย ดูสิ ประตู
กระสูบครับ
โอ้ย
ครับ
ต่อ
มันกินลึกเลยลุง มันกินลึกครับ สงสัยตัวนี้ไม่รอดตาย
ลึก
ลุงเอาไปกินไหมครับ เอาไปกินไหมครับ
เอามา
<laughs>
ตกไปเล่นๆเงี้ยเลย
ครับผมไม่ค่อยได้กินกระสูบครับ ตบทำคลิปวิดีโอเฉย
ไม่รอดแล้ว
แต่ครั้งนี้มันเข้าลึกครับเข้าเหงือก โอเคถูกแล้ว เอาไปกินไหมลุง เอาไหมครับ
ได้เลย
ครับ โอเค
ผมมาโดดแล้วนะ
ครับมันตายชัวร์ลุงมันเข้าเหงือกเลือดเต็มเลยโอเค
มากครับ
ครับผม ครับเสือพ่นน้ำตัวไซส์ดีๆครับผมโอ้โห วิ่งชาร์จมาอย่าง เมามันเลย โอ้โหสวยงามมากอ้าวหลุดไปแล้ว โอเค